สวัสดีครับ อยู่ต้องคิวแสนดีครับ รถเกี่ยวมาถึงบ้านครับ พาเดินไปดูครับ รถเกี่ยวศักดิ์พัฒนามาถึงบ้านแล้วครับ เพิ่งเกี่ยวเสร็จแล้ว โต้ก็เปลี่ยนใหม่ครับ โต้ โต้เปลี่ยนใหม่ครับ พัดลมหลวมแล้วครับ พัดลมหลวมแล้ว ปั๊มครับ ปั๊ม ปั๊มตัวเดินครับ อันนี้เป็นปั๊มยกคอ นี่ปั๊มยกคอ ตัวเดินหน้า 200 ครับ ตัวเดิน คันข้างหน้าก็รถน้องใหม่ครับ รถน้องใหม่ เอามาเกี่ยวเหมือนกันครับ แต่เครื่องยังไม่มาเลยครับ เครื่อง ข้าวเต็มเลยครับ ใบมีดใหม่ครับใบมีด นี่ นี่เรียบร้อยครับ วอลเล่ปั๊มครับวอลเล่ปั๊มเรียบร้อยครับวอลเล่ปั๊ม วอลเล่ปั๊มก็มาใหม่ครับอันใหม่ครับ ยังไม่ไต่น็อตครับไต่น็อตที่หลัง เรียบร้อยครับ โซ่ไต่เรียบร้อยครับโซ่ ไต่เรียบร้อยแล้วโซ่ ตัวเดิน ศักดิ์พัฒนา ป่าตามเม็ด50ตัวเดินครับ โต้ยาวเกินไปครับต้องตัดอีก นิดหนึ่งครับตัดโต้ออก ตัวนี้มันยาวไปครับ ก็ตัวเดินยังไม่ถึงทั้งล่างเลยตอนตัวเดิน ทั้งบนตนแล้วครับทั้งบน ทั้งล่างยังไม่ตนครับ นี่ ต้องตัดโต้ออกอีกนิดหนึ่งครับโต้ยาวเกินไป นี่ต้นนี้ยาวเกินไปครับ ต้องตัดออกอีก 2 เซนครับ
อะไรครับ YouTube ครับ ทำถนนนะครับก่อน
อ๋อ ตามรถให้ลูกค้าก่อนบ่
เราจะรีบไปเกี่ยวโชคชัย
อ๋อ โชคชัย ลูกค้ารีบเอาไปเกี่ยวข้าวครับ ต้อมให้เข้าก่อนครับ ทำรถให้รถเกี่ยวก่อน
เกี่ยวให้ครับผม
เปลี่ยนที่ลอกใหม่ปะ เปลี่ยนที่ลอกใหม่ครับ ให้ลูกค้า ลูกค้าได้เอาไปเกี่ยวข้าวครับ นี่ครับ รถเกี่ยว มาถึงบ้านแล้ว ศักดิ์พัฒนา 2,000 เท่าไหร่ไม่แน่ใจ ระบบตัวเดินก็แรงครับคันนี้ แรงใช้ได้เลย ดันข้าวล้มสบายเลยครับ คันนี้เลือกเปลี่ยนโต้ใหม่ครับ คันนี้ เปลี่ยนโต้ใหม่ ระบบคอ ระบบคอใหม่ครับนี่ ตัวหมุนคอ ตัวหมุนคอใหม่ ระบบปั่นข้าวเรียบก็ใหม่ครับนี่ ระบบไต่ปานก็ใหม่หมดเลยครับ ไต่ปานคอ ไต่ปานปั๊มอะไรใหม่หมดเลย นี่ มีตัวที่คลายคอเลยครับ ตอนฝาติดคอก็คลายได้ แจ๋วเลย ตรงล่าง 25 ข้อครับ ตรงล่างใหญ่ครับ ไปดูคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะสวัสดีครับ ฝากตัดประกายตัดประดิ่งให้คิวแสนดีเลยครับ